สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมร้านขาย ต้นไม้นะคะ ต้นไม้มงคล จะมีประเภทพวก บอนสี แล้วก็ไม้มงคลนะคะ พาเพื่อนๆชมละลานตามากเลยค่ะ สุดแสนคำที่จะบรรยายเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมแบบเพลินๆตายาวๆกันเลยค่ะ ป้ายชื่อก็จะตามนี้ ความหมายก็ ทุกๆคนก็ไปค้นดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ
บ่อันอยากได้กระถางมันปูนบ่มีเนาะโอ้เดี๋ยวกระถางหมู่แล้ว
ก็มี
ฮะ
ตัวนี้ฟิโลมะละกอทองฟิโลมะละกอทองใบจะออกเป็น
โอ้บ่แม่นกระถางปูนกระถางดินเผาแม่
ขาวๆเหลืองๆลักษณะคล้ายๆกับ
เออนี่เด้อ
ไม่โดนแดดแสงจันทร์เนาะ
เป็นหยังก็ยังบ่หามาอีก
คล้ายๆกับต้นแสงจันทร์เนาะ
ล่อของมาส่ง
ส่วนแถวนี้ก็จะเป็นหน้าวัวมาเล ต้นหน้าวัวมาเล
เดี๋ยวเด้อแม่เบิ่งอีก
เป็นแถวยา
แม่ไปปลูกแม่กระเด็ดใส่เลยเหลียงสีออกค่ะใส่กระถางมะกวดยังไง
วยาวเลย หน้าวัวมาเลก็จะมีสองสี จะมีสีแดงสดใส กับออกสีชมพูนะคะ
เดี๋ยวมันก็สิแพร่ เป็นพุ่มในกระถางเลยค่ะ
สีชมพูอยู่ไกลๆนู่น ข้างบนนี้ก็จะเป็นแก้วสารพัดนึก ราคาตามป้ายเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ อยู่พิกัดที่ ตำบลบ้านตาด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานีนะคะ เยอะแยะมากมายเลย ร้านขายพันไม้บุญกระจ่างฟาร์ม บุญกระจ่างพันไม้เนาะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นต้น มอสเตอร์ด่างมอสเตอร์ด่าง ให้ดูมอสเตอร์ด่างก่อน ราคา เป็นไม้มงคลนะคะ ราคาน่าสนไหมคะทุกคน ช่วงนี้บอนด่างบอนสีเป็น พืชที่ติดกระแสมาแรงนะคะ ถ้าต้นขนาดเล็กลงไปก็จะอยู่ที่ราคาประมาณนี้นะคะ ทุกๆคน ตอนนี้ยังอยู่ที่หน้าวัวมาเลสี ดอกสีแดง กับดอกสีชมพูใบสีแดงใบดอกเนาะเรียกว่าดอกไหมคะ เนี่ยจะเรียกว่าดอกไหมสีแดงกับสีชมพู สวยงามมากละลานตามากๆเลย เดี๋ยวพาไปชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ ต่อไปก็เป็น อันนี้อะไรเอ่ย บอนเสือพรานบอนเสือพรานนะคะ ลายเหมือนทหารพรานเลย สวยไหมคะ เป็นบอนนี้ก็คือเป็นพืชประเภทลงหัวนะคะ บอนสีบอนด่าง เนี่ยค่ะ เป็นไม้มงคล เป็นไม้ฟอกอากาศ วิธีการปลูกวิธีการดูแลก็อยู่ในอินเทอร์เน็ตมีให้สืบค้น มากมายนะคะ ถ้าใครชอบใครรักการปลูกต้นไม้ ต้นไม้สวยงาม เลี้ยงเอาไว้ปลูกเอาไว้เพื่อความสวยงาม ประดับบ้านภายในบ้านอาคารบ้านเรือนนะคะ นี่ดอกสีแดงๆนี่คืออะไรใบสีแดงๆ
สีมันลมตัว
ลักกี้สีชมพูค่ะ ป้ายนะคะ ลักกี้สีชมพูราคาก็ตามนี้เลยนะคะ
อันนี้ยัง
นี่มณีรุ่งเรือง มณีรุ่งเรือง
อ๋ออันนี้ก็ 280ตัวนี้
อันนี้คืออะไร แม่น้อย เอาหมุนป้ายนี้ให้หน่อย แม่น้อย หมุนป้ายตัวนี้ให้หน่อยค่ะ ค่ะ Super Pink ค่ะ Super Pink
เบอร์ลิน
นะคะ Super Pink
เบอร์กินค่ะ
<laughs> ต้นเบอร์กินเบอร์กินก็สวย
อันนั้นเบอร์ลิน
เดี๋ยวจะพาไปดูเบอร์กิน
อันนี้ก็250 ได้นะ
ราคาก็พอฟังนะคะเพื่อนๆ
ไม่เอาเยอะ
ต่อมาก็จะเป็น เศรษฐีใหม่นะคะ เศรษฐีใหม่ เดี๋ยวจะพาดูราคาเศรษฐีใหม่
โอ้อันนี้ก็
เริ่มต้นต้นประมาณนี้ขนาดนี้ราคาอยู่ที่เท่านี้นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ เป็นสิริมงคลถ้าใครมี ปลูกไว้ที่บ้านของตัวเอง ก็จะเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ ตัวนี้เป็นเศรษฐีใหม่ ต่อไปก็จะเป็น บอนสตรอเบอรี่สตาร์ สตรอเบอรี่สตาร์ก็จะเป็น จุดสีแดงๆเหมือนเม็ดสตรอเบอรี่
90 บาท
เม็ดสตรอเบอรี่กระจายเหมือนดาว ก็เลยเรียกว่าสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบอนสีศิลาสวรรค์
ยังไม่สวย
เยอะแยะมากมายเลย
อันนี้มันโลกเสียเงิน
เป็นร้านขายต้นไม้ที่ใหญ่มาก ขายมานานแล้ว ตอนนี้ก็เอาบอนด่าง เอาไม้มงคลซึ่งกำลังเป็นกระแสติดกระแสอยู่นะคะ
ลดได้ปะคะลูก
มาลงขาย
ลดได้เนาะ250 250
ตอนนี้ก็เป็นอะไรทุกคนคะ เดี๋ยวพาดูป้าย แก้วสารพัดนึกดูราคาค่ะ ต้นประมาณนี้ขนาดนี้ ราคาอยู่ที่เท่านี้นะคะ ถ้าต้นเล็ก ก็จะราคาซอฟๆลงมา ตอนนี้ต้นใหญ่ราคาประมาณนี้นะคะ ใครชอบแบบไหนสนใจแบบไหนหรือใครอยากรู้ความหมายก็สามารถไปสืบค้นได้ดูในอินเทอร์เน็ตนะคะ ต่อไปอันนี้คืออะไรเอ่ย ใครรู้เดี๋ยวพาดูป้าย อันนี้คืออะไรเนาะ แสงเงินแสงทองค่ะ แสงเงินแสงทอง ใช่ไหม แสงเงินแสงทองคือตัวไหน คือตัวไหนกำลังจะออกดอกนะคะกำลังจะออกดอกนี่ก็เป็นประเภทบอนเหมือนกันค่ะ ประเภทบอนเหมือนกัน ผู้บรรยายก็ไม่มีความรู้เรื่อง ชนิดของบอนเท่าไหร่นะคะ อาจจะบรรยายผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าได้มาดูร้านขายพันไม้ไม้มงคล ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูเพื่อ เป็นการไปสืบค้นเผื่อจะอยากได้นะคะ ตอนนี้เบอร์กินค่ะเบอร์กินก็สวยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศสามารถเอาไปปลูก ไว้ในบ้านเราได้ เอาไว้ที่โต๊ะรับแขกหรือโต๊ะ กินข้าวหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านก็ได้ แต่ว่าให้โดนแสงแดดนะคะ ให้มีแสงแดดรำไรบ้าง หรือเอาไปประดับในห้องทำงานสำนักงานก็ได้นะคะ สวยค่ะเบอร์กินก็จะสวยที่ใบ ดูลักษณะของใบนะคะ เป็นใบ มนแหลมคล้ายๆกับใบพลูแล้วก็ตรงลายใบอะก้านใบเส้นใบจะออกเป็นสีขาวจะเป็นริ้วสีขาวสำหรับใบใหม่ที่งอกออกมาก็จะเป็นขาวก็จะมีความขาว แต่ว่าถ้าเขาเป็นใบที่แก่แล้ว ส่วนที่ไม่ใช่ลายใบก็จะมีความเข้มของคลอโรฟิลล์ ของสีของใบไม้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยและลานตามากเลยข้างล่างก็คืออะไรคะ คล้าค้าขายร่ำรวยนะคะ นี่ก็คือ บอนคล้าใช้สำหรับค้าขายร่ำรวยนะคะ เป็น ไม้สิริมงคลสำหรับคนที่ค้าขายหรือคนที่เสี่ยงโชค ก็ หาไปปลูกประดับบารมีให้ตัวเองได้นะคะ ต่อไปเยอะแยะมากเลย ข้างในยาวมากเลย ไม่รู้ว่าจะพาเพื่อนๆชมได้หมดไหม Cherry Red นี่ก็คือ Cherry Red Cherry Red กุมารทองเรียกทรัพย์นี่ก็เป็นไม้มงคลสำหรับคนที่ค้าขายหรือคนที่เสี่ยงโชค ค้าขายก็คือเรียกเงินเข้าบ้าน คนที่เสี่ยงโชค นะคะ เป็นไม้มงคลน่าปลูกนะคะ หรือถ้าใครไม่ค้าขายก็ เอาไปปลูกไว้เป็นสิริมงคลให้กับบ้านของตัวเองร่ำรวยก็ได้ นี่เศรษฐีรวยทรัพย์ค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ เศรษฐีรวยทรัพย์เยอะแยะมากมาย ใครชอบแบบไหน ยังไง ขอเชิญนะคะ เศรษฐีแสงเงินแสงทองส้ม ราคาก็จะอยู่อย่างนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นกวักมหามงคล ถ้าใครสนใจนะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านตาดนะคะ ตำบลบ้านตาด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี หรือทักเฟซมาก็ได้นะคะ ทักเฟซมาก็ได้ ทักเฟซช่องมาก็ได้ หรือหาซื้อที่ไหนก็ได้นะคะ หาซื้อที่ไหนก็ได้ อันนี้คล้าแวว คล้าแวว ใบก็จะสวย แต่ไม่รู้ความหมายนะคะ บางชนิดบางพันธุ์ก็ไม่รู้ความหมาย เพื่อนๆก็หาความหมายเอง วันนี้มาพาดูไม้มงคล ไม้สวยงามนะคะ ต่อไปก็เป็นค้าขายร่ำรวยหางนกยูงแดง สีสวยมากๆเลย อยากได้หมด อยากได้หมดทุกต้นในร้านคลากาว่าว คลากาว่าวนะคะ เยอะแยะ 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 เยอะแยะมากๆเลย ตัวนี้คืออะไร ชื่อไม่บอก ไม่มีชื่อค่ะ ไม่มีชื่อสุดท้าย ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อ ตรงนี้น่าจะเป็นดอกไหมคะ จะออกดอกไหมแม่ค้าอยู่ไหนเนาะ ไม่รู้จักชื่อนะคะ เพื่อนๆ ตัวนี้ไม่รู้จักชื่อ ขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีป้ายชื่อปักนะคะ นะคะ พาดูหมดทั้งสวนนี้ประมาณสัก1 ชั่วโมงคลิปก็ไม่จบนะคะ ก็จะขอจบคลิปไปเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พามาชมสวนพันไม้ร้านขายพันไม้ที่เป็นสิริมงคลนะคะ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปหน้าจะพามาชมใหม่ สวัสดีค่ะ